สวัสดีค่ะ วันนี้รายการ AEC Today พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จุดยุทธศาสตร์กึ่งกลางของประเทศ ที่ที่ระเบียงเศรษฐกิจเหนือใต้ออกตกมาบรรจบกันค่ะ มหาวิทยาลัยนเรศวรจังหวัดพิษณุโลกแห่งนี้นะคะ ต้องการที่จะให้ระเบียงเศรษฐกิจนั้นๆ กลายเป็นระเบียงการศึกษาของภูมิภาคอาเซียนตอนบน ที่มีการเคลื่อนย้ายอย่างเสรีของงานวิจัยและบุคลากรทางการศึกษาค่ะ มหาวิทยาลัยนเรศวร จังหวัดพิษณุโลก มีจุดตั้งที่เป็นกึ่งกลางยุทธศาสตร์ของภูมิภาคอาเซียนตอนบน เพราะมีระเบียงเศรษฐกิจอาเซียน ทั้งเส้นตะวันออกตะวันตก และเส้นเหนือใต้พาดผ่าน และหากจะกล่าวถึงระเบียงเศรษฐกิจอาเซียนนั้น คนส่วนมากจะนึกถึงภาพถนนที่ตัดผ่านสี่ประเทศ ประกอบด้วยเวียดนาม เริ่มต้นที่เมืองดานัง ผ่านสวรรณเขตของลาว เข้ามุกดาหารของไทย ตัดผ่านจังหวัดพิษณุโลก และไปบรรจบที่เมืองเมาะละแหม่งพม่า
นะในอนาคตข้างหน้าเนี่ย นะถ้าเราดู ยุทธศาสตร์ในการพัฒนาเนี่ย นะเราก็จะเห็นได้ชัดว่าโอเค พิษณุโลกเนี่ย ระยะทางเนี่ยจะไปถึงเชียงใหม่ ไปถึงกรุงเทพเนี่ย มันเกือบถ้าเกือบถ้าเป็นเป็นจุดศูนย์กลางเลยเป็น center เพราะนั้นเนี่ย North South Corridor East West Corridor มันต้องผ่านทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะมันเป็น center ฮะ
แต่มหาวิทยาลัยนเรศวรกำลังจะเปลี่ยนระเบียงเศรษฐกิจให้เป็นระเบียงการศึกษาแห่งอาเซียนตอนบน และมีมหาวิทยาลัยนเรศวรซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่ใหญ่ที่สุดของภาคกลางเป็นศูนย์กลาง การแลกเปลี่ยนทางวิชาการระหว่างมหาวิทยาลัยนเรศวรและมหาวิทยาลัยย่างกุ้งอาจเป็นเครื่องชี้วัดความร่วมมือได้เป็นอย่างดี นอกจากนั้นมหาวิทยาลัยนเรศวรยังเคยมอบปริญญาบัตรดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ให้แก่อดีตนายกรัฐมนตรีมหาเดมูฮัมหมัด และรองนายกรัฐมนตรีเหงียนเถียนเหยินของเวียดนามอีกด้วย
นะให้ให้ความสำคัญกับพิษณุโลกเนี่ยแล้วในฐานะที่มหาลัยเนี่ยก็เป็นอุดมศึกษา ในภูมิภาค นะในภูมิภาคเนี่ย เดิมเรามีขอนแก่น มันมีเชียงใหม่มันมีสงขลานครินทร์แต่กลางเนี่ยโหว่หมด กลางนี่โหว่หมด นเรศวรก็ต้องมา fill ตรงนี้ โอกาสเนี่ย ในตัวมหาลัยเองเนี่ย นะโอกาสนี้ถ้าหากว่าเรา มีโครงการ ที่เป็นผมเรียกว่าเป็นโครงการไฮบริดก็แล้วกันเข้าใจง่ายดี นะฮะเป็นไฮบริด มันจะช่วย นะทำให้ระบบการศึกษาเนี่ย นะ มีความเชื่อมโยงกัน นะมากและมากขึ้น นะฮะ เอ่อ เมื่อมหาลัยเนี่ยมีความ เชื่อมโยง กับมหาลัยในภูมิภาค ให้ดีแล้วเนี่ย โอกาส ของสตาฟ ที่จะเป็นที่จะเข้าไปเชื่อมกับ hybrid program ก็มีมากขึ้น นะโอกาส นะที่จะไปทำความรู้จักกับ professor หรืออาจารย์ของมหาลัยในภูมิภาคนี้ จะมีมากขึ้นต้องเริ่มตรงนี้ก่อน
อธิการบดีสุจินต์เน้นย้ำถึงความผสมผสานของมหาวิทยาลัยต่างๆในภูมิภาคที่มีรากฐานมาจากปฏิสัมพันธ์กันระหว่างบุคลากร งานวิจัย การไปมาหาสู่ และความรอบรู้ที่แบ่งปันกันในหมู่วงการวิชาการ โดยอาจารย์ได้ให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ที่นักศึกษามีให้กับประเทศเพื่อนบ้าน เพราะในอนาคตอันใกล้ นักศึกษาที่จบออกไปต้องมีความพร้อมสำหรับการเคลื่อนย้ายแรงงานเสรีของภูมิภาคอาเซียนด้วย ศูนย์พม่าศึกษาแห่งมหาวิทยาลัยนเรศวร ถือเป็นกุญแจสำคัญสำหรับมหาวิทยาลัยที่ตั้งอยู่บนจุดกึ่งกลางการคมนาคมระดับภูมิภาค ที่มาเติมเต็มระบบความเชื่อมโยงแห่งอาเซียน อาจารย์ผู้ก่อตั้งศูนย์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์วิรัช นิยมธรรม ให้ความสำคัญกับสิ่งที่คนไทยอาจจะสนใจน้อยที่สุดเกี่ยวกับพม่า นั่นก็คือการศึกษาภาษาพม่า
นะครับก็ยังแปลกใจว่าคนญี่ปุ่นทำไมไปสนใจภาษาไทยภาษาพม่าอะไรต่างๆเนี่ยก็ไปกันนะ แต่ของเราเนี่ยเป็นประเทศที่ อยู่ใกล้แต่ว่าไม่สนใจ นะครับก็เป็นสิ่งที่มัน มันเป็นประเด็นทางสังคม พอเกิดใหม่ๆนี่ไม่ใช่ง่ายนะ เรื่องพม่าเนี่ยสังคมไม่ค่อยยอมรับแล้วว่าว่าทำไมต้องเรียนภาษาพม่า ผู้ปกครองก็ยังไม่เข้าใจ นะครับตอนหลังตอนนี้เนี่ย ก็เข้ากันมาเยอะ จนเรียกว่าถ้าเรียนจบเอกพม่าแล้วไม่ตกงาน เข้าไปทำงานแล้วก็ไปเลือกงานได้อีก เพราะว่าความต้องการในภาคอุตสาหกรรม ที่ใช้แรงงานพม่าเข้มข้นเนี่ยต้องการเยอะ
คนไทยอาจตื่นตัวที่พม่าเปิดประเทศ แต่ก็อาจเป็นเพียงแค่การโหนกระแสอาเซียน ทุกคนควรให้ความสนใจอย่างจริงจังที่จะศึกษาประเทศในกลุ่มสมาชิกอาเซียนต่างๆ ไม่ใช่เฉพาะพม่าเท่านั้น ดังเช่นที่มหาวิทยาลัยนเรศวร ที่อาสาจะเป็นตัวแทนสถาบันอุดมศึกษาภาคกลาง ผลักดันและเชื่อมโยงความสนใจนี้ไว้ด้วยกัน พัชสุรางเดชาพุทธรังสี และทีมข่าว AEC Today รายงาน